เมื่อเราได้วสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนตั้งใจให้แน่แนว่วมุง่งตรงหนนทางพระนิพพานกันทุกๆกคนนะลูกนะให้นางขัดสม,มาธ เด้วขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาตจดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพาสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายไปคลายกตอนที่เราเยจะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะหลับพอสบายสบาย แค่ขนตาชนกันนะจ๊ะหลับตาปลิมปลิมพอสบายสบายไม่ถึงก็ปิดสนิทนักอาจารแล้วก็ทำแจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่อให้สะอาดบริสุทธิ์ผองใสไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของเรื่งธุรกิจการงานบ้านเจ้าการศึกษาเราเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุน่มที่ศู์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับทิ่เนเนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรา เกิดตรงนี้ตายตรงนี้หลับตรงนี้ตื่นตรงนี้นะจ๊ะเกิดหลับหลับตื่นที่ศูนย์กลางกายฐานิจเจ็ดแล้วก็ไปต้นทางไปสู่อายตันิพรที่พระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย อาจารย์ทิ้งทุกอย่างเพราะเห็นภายในวัตตะสงสารภยยการเวียนว่ายแต่เกิดในภพสามกามภพหรือวิภพกรูลภพ,ลพว่ามันมีความทุกข์เกิดบ่อยๆก็แก่บ่อยๆเจ็บบ่อยๆตายบ่อยๆพัดพรากแต่สิ่งที่เป็นที่รักบ่อยๆ ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักบ่อยๆปรารถนาสิ่งไรก็ไม่ได้ดังใจบ่อยๆโศกเศร้าเสียใจครับแก้ใจลำวิไลลำบันอะไรอาวรกันบ่อยๆซ้ำๆสักซแสดำเนินชีวิตผิดพลาดก็ไปอบายภูมิบ่อยๆถ้าไม่ประมาทในการดำเนิยนชีวิต ละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสก็ไปสู่สุคติพบมหม่ๆแต่ก็ยังไม่ยั่งยืนจะเวียนตายเวียนเกิดกันไปอย่างนี้ท่านก็เบือนายชีวิตในสังสารวัฏอยากจะพ้นจากชีวิตที่อยู่ในวังวนนี้ เพื่อท่านเบือนนยั้งกตคลายความผูกพันในทุกสิ่งแม้กระทั่งชีวิตทั้งก็ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งตามใจหยุดนิ่งอย่างเดียวไม่มีอะไรเหนียวลังเลยที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ ได้ธรรมชาติของใจเมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วมันจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงเนี้ยที่ศูนย์กลางกายนท,ที่จนิ่งแล้วก็หยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอาหารหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระอาหารหันต์ทั้งหลายยุดนิ่งอย่างดีอย่างนี้แหละคือปล่อยวางหมดทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งหยุดนิ่งอย่างเดียวไม่มีอะไรเหนียวลังนิ่งจนกระทั่งนิ่งในนิ่งนิ่งนั่นใจก็นุ่มโน ตกโซนก็ไปสู่ภายในเราก็จะเห็นดวงธรรมลอยเกิดขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางขนาพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้นแล้วแตกกำลังบารมีที่ไม่เท่าเทียมกันจะปรากฏเกิดขึ้นที่ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวใสอย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆเหมือนน้ำแข็งใสๆ หรือเหมือนกระจกใสๆหรือเหมือนเพชรใสๆหรือใสเกินความใสใดๆในโลกนั่นคือความบริสุทธิ์เบื้องตน้นแล้วก็สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน่มันจะสว่างเจิดจ้าไม่แสบตา ใสยเย็นเหมือนแสงจันในคืนวันเนพ็ญปรากฏเกิดขึ้นในกลางกายตรงนี้นะจ๊ะตรงนี้จะเกิดขึ้นเ,เ,เป็นดวงนี้พระเดวคุณหลวงปู่พระมงคลเทพบุนิสดจันทะสะโรผู้คนพบปิชาธรรมกายท่านเรียกว่าดวงปฐมมรรคเป็นต้นทางไปสยยูนอนน่อายตานิพพาน เลยเรียกดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่าจะปฏิบัติแบบไหนกับปฏิบัติเพเ่อะที่มีอยู่ในคัมภีร์วิสุติมัคและนอกคัมภีร์นั่นแหละคำฐานสี่สิบหรือนอกนอกจากนี้นะ ขสินสิบอสุภะสิบอะไรต่างๆเรานีเป็นต้นถ้าปฏิบัติแล้วไม่ได้ดวงใสติดที่กลางกายนี้ไปนิพพานไม่ถูกเพราะดันดวงปฐมมรรคนี่เนี่ยสำคัญมากในเดียวจะเกิดขึ้นตรงนี้ที่เดียวที่ฐานที่จะตรงนี้และ มเมื่อเราเบื่อในในความทุกข์ทรมานชีวิตก็คลายความกำหนัดความผูกพันนิพิธาวิลาคะมีมุตติกค็คลายคลายกนหลุดจิตก็บริสุทธิ์สงบนิง่ง ก็เห็นปฐมมรรคมรรคจะเกิดขึ้นคือเห็นหนทางเบื้องต้นและไปสู่นิพพานซึ่งจะเกิดจากใจหยุดนิ่งกลางวปฐมมรรคเนี่เป็นแนวดิ่งเป็นเส้นทางสายกลางดวงปฐมมรรค กลางของทุกสิ่งที่ผุดผ่านขึ้นมาตรงนี้เป็นแนวดิง่งจะขยายไปรอบตัวทุกทิศทุกทางอย่างเนี้ยเบือ้องต้นเยู่ตั้งกัตั้งเป็นพระอรหันต์เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม รวมประชุมอยู่ที่เดียวกันนะกายเหมือนตัวถังข้างนอกนั่นส่วนเวทนาจิตธรรมมันอยู่ข้างในเป็นดวงซ่อนๆกัอนอย,อยู่ภายในตั้งแต่กายมด,ยดุละเอียดกายทิพกายรมป์ภพกายอรมป์ภพ กายธรรมกุฏะูกายธรรมสโสดากายธรรมปักิตาคามีกายธรรมพระอนาคามีและกายธรรมพระอรหันต์จะซ้อนซ้อนกันอยู่ภายในเป็นชีวิตที่ซ้อนซ้อนกันอยู่ภายในโดยมีจุดเริ่มต้นที่ดวงปฐมรมรรคนี่แหละ จะก้าวเข้าไปให้เห็นเข้าถึงแล้วก็เห็นชัดใสแจ่มเดียวของกายในกายจะเห็นชีวิตภายในซ่อนๆันไปตามลำดับเมื่อใจละหหุุดนิ่งทุลักกายก็จะเชื่อมโยงด้วยดวงธรรมหกดวง อค okay. ดวงธรรมานุปัสสนาส,สธิปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตต์แล้วก็ดวงวิมุตติญาณทัศนจะเป็นดวงซ้อนๆกันอยู่ที่มีอยู่แล้วในตัวของมนุษย์ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ต่างแต่ว่าไม่ทราบว่ามีอยู่ มันเปไปปรุงแต่งเกิดขึ้นมามีอยู่เราแค่ไปเข้าถึงเท่านั้น,น,นโดยวิธีหยุดใจให้นิ่งๆิ่เพราะสิ่งที่มีอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ละเอียดละเอียดกว่าอากาศบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ภายในแต่เราทำใจให้ละเอียดเท่กับสิ่งที่มีอยู่ ก็จะดึงดูดก็าหากันก็เข้าถึงได้เมื่อเข้าถึงก็จะเห็นชัดเรื่องราวของชีวิตภายในของเราและความรู้สึกนึกคิดของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคือเข้าใจอะไรมากขึ้นแต่เดิมแล้วก็คิดว่ากายมนุษย์แยบานี้คือตัวเราคือของเรา พอเขาถึงการมนันละเอียดภายในความรู้สึกก็จะเปลี่ยนใหม่่ากกายมนุษย์อยาบข้างนอกเหมือนบ้านบ้านเรือนที่เราเอาศัยชั่วคราวมาหมดเวลาก็ผูุพังไปไปสู่จุดสลายหมดกายมนุษย์ละเอียดนั้นต่างหากที่เป็นผู้ อาศัยอยู่ข้างในเป็นชีวิตภายในแต่พอเข้าไปถึงกายทิศคือกายภายในในกายภายนอกและกายภายในในกายภายใน,ใน,ยยในความรู้สึกก็จะลึกซึ้งกว่าอีกประกายมนุย์ละเอียดนั่นก็เป็นเปลือกของกายทิศหยาบที่ซ่อนอยู่ข้างใน การปล่อยหลุดปล่อยวน้นปล่อยวางก็จะเกิดขึ้นความเข้าใจแจม่มแจง้งทราบซึ้งเครื่องเราชีวิตก็มีมากขึ้นเป็นชั้นๆกันกไปในกลางกายทิพย์ก็มีกายรูป,ปลมี่มีชีวิตภายในติดซ้อนกันอยู่เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นละเอียดเพิ่มขึ้น มีดวงปัญญาเพิ่มขึ้นจะเห็นเป็น,นชั้นๆอย่างเนี้ยแล้วก็ถอดกายออกเป็นชั้นๆเป็นันชั้น,เ,น,น,นเหมือนหลบปอกหัวหอมกันเลยทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นกันไปใจพะหยุดนิ่งมันก็จะล่อนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาถึงกายตัดสรุปธ,ธรรมของเรา คือกายธรรมตั้งแต่กายธรรมโคตรภูลักษณะของท่านจะสวยงามมากขอบดยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการแต่ว่ามีเกศเป็นดอกโบตูมอยู่บนจอมกระม่มจะเป็นลักษณะพิเศษของลักษณะมหาบุรุษบนพระเสียรที่มีเส้นประศกรือเส้นผมโคตเวียไม่ตักสีนาวัด ผนกวา่าตามเข็มนาฬิกานั่นแหละเรียงรายอย่างเป็นระบบระเบียบเยอบนพบระวรกายที่งดงามตั้งตรงในอริยบทสมาธิเยบนแผ่นชาญใสๆมีรัศมีสวางกายนี่คือกายตัดสรุธธรรมของตัวเรา พุทธะภายในเป็นตัวพระรัตนาไตรที่เรียกว่าพุทธรัตนะรัตนะรับลว่าแกว้วพุทธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วแจมแจ้งมีลักษณะเกตดอ,อกบัวตูมเป็นกายตัดสรุ้ธรรมเพราะมีธรรมจักขุ ่อมีดวงตาที่เห็นในรอบทิศในเวลาเดียวกันทุกทิศทุกทางเห็นพาไปทั้งอดีตปัจจุบันแล้วอนาคตก็เรียกว่าธรรมจักขุเห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่นก็เรียกว่าญาณทัศนนะเมื่อรู้รอบก็เรียกว่าปัญญา จนกระทั่งแจ่มแจ้งเป็นวิชาจะมาพร้อมกับแสงสว่างจะคุยาปัญญาวิชาแสงสว่างจะเกิดขึ้นประชุมอยู่ในกายทำนี้เลยจ้ะตั้งแต่การทำโคตรภูขึ้นปอยนี่เลยจ้ะที่เราจำลองถ่ายทอดออกมาเป็นพระพุทธร,รูปยุคแรกๆจะมีเกศเรอโวตุมเพราะยังมีผู้บรรลุธรรมอยู่ ต่อมาเมื่อม,มีนักปฏิบัติก็ไม่มีผู้บรรลุธรรมไม่มีสภาวการภายในก็จะเป็นนักคิดจินตนาการเอาเชื่อมโยงหลักธรรมกันมาแปลเปลี่ยนดอกัวบตบุมเป็นเปลวเพลิงมึงเป็นนู่นเป็นนี่เป็นสารพัดไปหมดก็แปรปวนใหม่ เพราะนั้นพุทธลัตนะที่ถอดแบบออกมาเป็นพุทธปฏิมากรหรือพระพุทธรูปหมายเอาตรงนี้นะจ๊ะมาธรรมกายในตัวนี้ความเป็นพระสมมาสมทธเจ้าอยู่ที่ธรรมกายแต่ว่าเป็นกายธรรมรหัสตผลอรหันตสมม,สมมสมุธเจ้า เป็นกายที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะที่อยู่ภายในกายมหาบุรุษข้างนอกกายข้างนอกไม่มีเกตดาวโบตูมกายเนื้อท่านแต่ก็มีลักษณะมหาบุลุษเหมือนกับกายธรรมนี่แหละเพราะฉะนั้นเวลามีกระไรเปตถาม่นว่แบบทาท่านเป็นมนุษย์หรือท่านก็บอกไม่ใช่ อมนุษย์หรือไม่ใช่เทวดาหรือไม่ใช่ลมหรือไม่ใช่ท่านบอกท่านคือธรรมกายหมายเอาตรงนั้นเลยคือกายต่างๆท่านดับไปหมดแล้วเหลือต่กายมนุษย์อยากกับกายาทำอลันตัดสม,มาสมุติเจ้าที่สซ้อนกันอยู่ความเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือกายธรรมที่อยู่ในองค์ท่านท่านคือธรรมกายเห็นธรรมก็เห็นท่านแหละเห็นดวงตั้งแต่ดวงใสๆเรื่อยมาก็จะเข้าถึงธรรมกายอย่างนี้แหละในตัวเมื่อท่านเข้าถึงอย่างนี้แล้วท่านทราบว่ามนุษย์ทุกคนในโลกก็มีอย่างนี้ ดังนั้นทา้งขสอนในทุกคนเข้าถึงตรงนี้แหละแบบเดียวกับท่านจะได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเช่นเดียวกับท่านตามกำลังบารมีของแต่ละบุคคลจะได้มีความสุขหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะอย่างน้อยก็เป็นพระอนาคามีเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระโสดามัน หรือเป็นขวัตภูมิบุคคลคือมีเชื้อสายธรรมกายแต่ว่ายังมีกิเลสหนักเบาตามลำดับไปลูกทุกคนจะต้องยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละเพื่อเราจะเข้าถึงธรรมกายให้ได้ ดได้เริ้มต้นแล้วก็เอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่สูวกลางกายทานที่เจ็ดแล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งใสๆอย่างสบายๆนะจ๊ะเบาๆสบาย เรากประคองใจให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนาในใจเมาเมาโดยเสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเราอย่างสม่สำเสมอไม่เร็วไม่ช้านะสมรงสรงสมรรง สมารัมตรนึกถึงดวงสยอย่างสบายยต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ